นี่ตัวนี้กัดปลายาง เท้าบอยเอาไปนู่นแล้ว ไปแล้ว นี่นะก๊อฟมาตัวที่สองแล้วครับผม
กัดวุ่นวาย
กัดวุ่นวายอีกแล้ว
มด
หมด
ดูฟองดีอย่างกับแฟบอะ อ๋อ
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม กับรายการ LTG SHOW ครับผม ผมน้องแจ๊ค LTG ครับ วันนี้เรามาตก ปลาช่อนครับผมที่บ่อเบญจพรรณครับ ด้วย เนื่องว่าลูกปลาที่เขาปล่อยไปอะปลาช่อนมันมากินครับผม ก็เดี๋ยวยังไงแล้วก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผม
ครับผม วันนี้เราก็มา5คนนะครับนี่ น้องออปเปอร์สวัสดีครับลุงออสนะครับนั่งวัดเบ็ด นี่ก็พี่หนุ่มนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมนะครับ นี่ เขาเพิ่งจะปล่อยลูกปลาเล็กไปนะครับแล้วนี่ปลาช่อนมันมากินเมื่อวานก็ มีน้อง เข้ามาตก ขึ้นมาได้หลายตัวเหมือนกัน วันนี้ก็ให้มาตกซ้ำครับผมปัดแล้วไม่โดน
โอ้โหฟองฟอดเลย
ฟองฟอดเลย มันกัดปึ๊กแต่ต้องหยุดรถคันนี้นึงแล้วค่อยวัดค่อยที่พ่อบอกอะ
กัดไปวะ เนี่ยเมื่อกี้แท็กโดนแล้ว
แต่วัดไปทิ้งฟองฟอด พอมันกัดปึ๊กหนูต้องลดคันลงแล้วค่อยวัดเหมือนให้จังหวะมันขยอกนิดนึงอะ บางทีมันงับโดนปลายหางไม่โดนเบ็ดอะ พี่หนุ่มได้แล้วนะครับ เดินมาไม่ทัน
เอาละครับปลาช่อน
กัดอะไรครับพี่
ก็ดีไทยครับ
กระดีไทยอันนี้ใช้คัน เท้าบอยเอาไปนู่นแล้ว เล่นตลกเรื่อยเลยลุงหนุ่ม ปล่อยปลาครับ
ทำบุญครับทำบุญ
ปล่อยปลา ตัวนะครับ อันนี้พี่ออสนะครับ ได้ขึ้นมา นี่ตัวนี้กัดปลายาง
มีที่ช้อนปลาแล้ว
นี่ได้จากคันดีเมเตอร์ครับผม popper โดนละ น้ำขุ่นตัวนี้ใหญ่ด้วย
ฝั่งนู้นแหละขึ้นตื้นๆ
ลากขึ้นตื้น
อยู่ตรงนี้
เอาตัวนี้มีไซส์ครับมาแล้ว อย่างแป้ง อันนี้กัดกระดี่แก้วไหม
กระดี่แก้ว
อ้าว
แก้วสีดำ
อันนี้ก็คัน
คัน
New Big G
บิ๊กจี
วันนี้เนี่ยมาหลายรุ่น มาแล้วครับน้องเปิดมาอีกตัวแล้วแต้มที่สอง ตลิ่งชันมาก ตักกอยกหลบก่อน
ตลิ่งชัน เลยมาแล้วตลิ่ง
คือเปิดลากขึ้นไปนู้น ลากไปนู่น ตักตีหน้านู้น เอาละครับแต้มที่สอง ตัวนี้เล็กกว่าตัวเมื่อกี้หน่อย อันนี้ New Big G นำอยู่2แต้มนะครับผม
นิวบิ๊กจี
Big G นำ2แต้ม ดีเมเตอร์1แต้ม ของลุงหนุ่มหลุดนี่หว่าขึ้นมาแล้วหลุดไปใช่ไหม ไม่ได้นับ เท้าบอยมี2คันครับอยากเอาปลาขึ้นไปนะครับหลุดทั้งคู่
ปลายังไม่เข้ากระชัง
โอ้โหได้รถโฟร์วิวจากบ่อคันหนึ่ง <laughs> เหมือนใครขับโฟร์วิวลงไปตะกุยในบ่อนะแท็กลากโฟร์วิวมาคันหนึ่ง
ดีกว่าได้ปลายได้รถ
<laughs> ได้โฟร์วิว เท้าบอย2คัน <laughs> ยังเอาปลาขึ้นไม่ได้นะเอาปลาปล่อยเอาขึ้นมาแล้วหลุด กระชังรั่วเปล่า <laughs> เปิดมาโยนกระชังรั่วกลายเป็นไปอยู่บ่อนู้นหมดเลยนะคนนี้
เมื่อวานเมื่อวานก็ขังไว้ ตัวแรกเลยใส่กระชังดึงไว้
เออ เออ
ตัวที่สองกำลังจะไปใส่กระชังเอ้า นอนอยู่ข้างกระชังอ่ะนอนอยู่ข้างนอกอ่ะ
<laughs> นอนอยู่ข้างบก
ก็ค่อยๆค่อยๆเอากระชังแล้วก็กวักกวักขึ้นฝั่งเลย
<laughs>
เราก็นอนก็ไม่ไปไหนด้วยนะโดดออกมาได้แต่ก็นอน
ออกจากกระชังไปเฉย
แรงหมดแรง ตัวใหญ่ด้วย
ดีไม่หลุดไปอยู่ในน้ำฝั่งนู้น
ข้างกระชังอ่ะ
โดนหางเกี่ยวหาง
ใช่ปลาเหรอ
ปลา
ไม่เก่งเกินไปไหม
แท็กหลบแท็กหลบเดี๋ยวพี่เปิ้ลลากไปเรียบๆตรงนู้น
ไม่ดีเหรอ
คราวนี้ตัวที่3นะครับแต่ว่าโดนหางนะครับ ตีปลาช่อนโดนหางนี่ทำเป็นตกปลาสวายนะมนุษย์
จะได้ ได้
มีไซส์ด้วยนะครับ หวานหวานไว้หวานไว้เดี๋ยวหางมันฉีก ออกจากเขียวๆเลยด้วยหลัง ไปแล้ว หางมันลูดได้ไงหางมันฉีกได้ ยังนับ2อยู่เหมือนเดิมนะครับเกือบ3อันนี้กระดี่แก้วนะครับตอนนี้กระดี่แก้วกัดดีมาก <laughs> ถึงก็ต้องก๊อปปี้เหยื่อนะครับถอดมาใช้กระดี่แก้วเหมือนกันแล้วตอนนี้ นอนกินเลยเหรอ พี่หนุ่มโดนแล้วนะครับ เท้าบอยมาแล้วเท้าบอย นี่กัดอะไรครับ อันนี้ลูกกระดี่ นี่เป็นเหยื่อ ตัวอย่างที่3ครับเป็นแต่เป็นกระดี่เหมือนกันเป็นลูกกระดี่ LTG นะครับผม มันมีกระดี่ไทยมีลูกกระดี่มีอะไรใช่ไหม ตัวนี้โตด้วย บันเท้าบอย
เหลือแต่
โอ้โหตัวนี้โตมันเริ่มเลยตัวนี้มีโล
อยู่เลยเนี่ยไม่หลุด
เยี่ยม
ตัวนี้มีโล โอ้ใหญ่มากครับตัวนี้ หัวอย่างโง่ง เมื่อเช้ามีกัดปลายางนะครับแต่ตอนนี้ นิยมกระดีกว่า <laughs> ดีกัดติดเลย มาแล้ว แต้ม3แซงแล้วครับตอนนี้พี่หนุ่มแซงแล้ว คาวบอยมาครับแต้ม 3 แล้ว
แรงเอกแล้วบอยเหมือนเดิมนะ
เอาไปเก็บก่อน
เก็บก่อน
เดี๋ยวหนีลงบ่ออีก
ไปดูที่ว่าในกระชังอยู่ครบไหมเพราะเมื่อกี้กระชัง <laughs> คว่ำหน้าแถมเหมือนปลาอยู่ข้างนอกกระชังเนี่ย
เมื่อวานเราออกมานอนนอกกระชังไม่ไปไหนเลย
ขึ้นอยู่หน้าเห็นไหมนะเห็นขึ้นไหมนะ
ในป่ายังมีลูกปลาอยู่เลยอ่ะ
นะ กินก็อยู่ในฝูงลูกปลาเลยนะ กัดหน้าฝูงลูกปลา
ในคอมีลูกปลาอยู่เลย
นอนกินอิ่มเลย จุงไว้ช้าจุงมากับพื้น นัก ทำอย่างเงี้ยนั่นแหละ
เดิมทีมันคงไม่มีปลา
ใช้ลากจื้อแต่ว่า งั้นแหละใช้ลากครับ ลองดูดิ ไวไม่กัดก็เล่นช้าช้าไม่กัดก็กัดก็ไวอย่างเงี้ยสลับกันสลับมา ก็ดี กัดวุ่นวายแต่โจทย์วันนี้เขาใช้ปลายางใช่ไหม
โอ้นี่เขา
เดี๋ยวดูนะครับว่านักกอล์ฟจะได้ปลาหรือจะได้แห้ว <laughs> ตอนนี้กดดันเลยครับกดดัน
โอ้ไม่ใช้ก็ดีด้วย
<laughs> ทำใช้ก็ดีเลยนะครับ มาแล้วครับนักกอล์ฟไข่แตกมาแล้วครับเลือดสาดมาเลยโอ้ยซิงใช่ไหมเนี่ยนี่ซิงใช่ไหมเลือดสาดเนี่ย
แผลหนอนอันนี้
<laughs> เท็กซัสนะครับ ตีโดนแล้วครับตอนนี้
แม่งกินปักเลยอ่ะ
กัดปลั๊กใช่เมื่อวานเล่นแต่ปลั๊กอยู่ไง
เพราะปักไง
ปลั๊ก A contact วะเนี่ย C contact ปลาช่อนกัดปลั๊กนะครับดูดิเวทนาการธรรมดาที่ไหน <laughs> ตัวเริ่ม หาไม่ทันนะสายตึงอะ
ปลาเก่าเลยอาหารเขียวเลย
มาตัวแล้วครับ แจ็คแต้มสอง นี่ ยอดเดินหายไปเลยครับ เดินออกมาจากป่าอีกทีมีปลาติดมือมาด้วย อันนี้บูฮักหรือแบร์ฮักวะ
บูครับ
บูฮัก บูฮักตัวทรงแบบนี้นะถ้าแบร์ฮักเป็นหนอนนะ ปลายางกัดทั้งบูฮักทั้งแบร์ฮักเลยนะครับ ของพี่ออสใช้บูฮักของน้องแต๊กใช้แบร์ฮัก แบร์ฮักมันจะเป็นเหมือนหนอน ประมาณนี้ นี่คือ แบร์ฮัก นี่นะก๊อฟมาตัวที่สองแล้วครับผม
โอ้ยกัดวุ่นวายเลย
กัดวุ่นวายอีกแล้ว
มด
หมด
โอ้ยกลืนเข้าไปเลย
เนี่ยขึ้นเรียบๆนะพี่ออสนั่น พี่ออสโดนอีกตัวแล้วครับตัวใหญ่ด้วยตัวนี้ โอ้โหเบ็ดอยู่ใต้คางเบ็ดอยู่ใต้คางหลุดแล้วมั้ง
อยู่ใต้คางเหรอ
เอออยู่ใต้คาง เฮ้ย
ตัวใหญ่ไว้
ตัวนี้อ้วนบึบเลย ตัวที่สามจากดีเมเตอร์นะครับ เราใช้คันดีเมเตอร์
ลอก
ลองอะไรวะคอสไฟ
คอดไฟ
อยู่ป่ะ ยังวิ่งไหมครับ เดี๋ยวนิ่งไปแล้ว
ที่ยืนอยู่ครึ่งวัน เดี๋ยวเดิน
กอล์ฟแกล้งพี่เอ็กซ์แล้ว
เลยฟองขึ้นเลย
นะ
เฮ้ยตกปลาช่อนนี่ไม่ตกปลาไก่
ส่งพอส่งสายก็ส่งคันด้วย
ไอ้ก๊อฟมันโดนหลอกว่าวะ
ยืนขาแข็งเลยนะ เมื่อกี้มันยังวิ่งอยู่เลยใช่ไหม
วิ่งพี่เมื่อกี้
ถือวิ่งนั้นเปิดฟรีเดินมาให้เลย <laughs> กอล์ฟมันอำแล้วพี่
เอ้ยเอาสนุก
อยู่ไหม
น่าจะมี12 โล
Okay.
ดูปองเรียงกับแฟบอ่ะ
นี่ลูกหมาพี่
อ๋อ
ขุดดินมาแล้วล่ะ
ตีพญาเขียวนะขวามือตรงริมตลิ่ง เออนะกอหญ้าเขียวขวามือนะ ไม่เป็นไรเดินได้มันอยู่ใกล้ใกล้ตลิ่งอยู่แล้ว เออนั่นแหละใช่ กัดเลยใช่ไหม ลงปุ๊บกัดเลยใช่ไหม <laughs> ลงปุ๊บกัดเลยครับ กัดเลยครับ ดูตัวกัน กบกระเด้านะครับตัวนี้ ดูสิ ยังไงโหช่อนใหญ่ครับ ใหญ่มากนี่มาเลยลากมาเลยเต็มคอครับตัวนี้เต็มคอ
นอนอยู่เลย
ชี้เป้าได้ถูกเป๊ะเลยนะ ลงปุ๊บตูมเลยครับโอ้โหนี่
ลงปุ๊บ
ไหนวางคันไหนวางคันอ้าปากดูเหยื่อหน่อยวางคันก่อนลูกวางคันก่อน
วางค่ะ
เอามือนี่จับตัวแล้วก็ จับไม่จับตัวมันอ่ะอุ้มไว้อุ้มไว้ แหกปากดูเหยื่อหน่อย
เขาได้แหกปาก
แหกปากปลา โอ้โหกบกระเด้าครับ สวยงามมาก ตัวนี้มีโลนะ
มีโลอยู่ ยาวมาก
ยาวอ่ะออกยาวเลยอ่ะ สวยงามสวยงามครับผม
ก็ตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงเย็นแล้วครับผม ก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานที่ได้กันนะครับผมก็มีประมาณนี้เลยครับ
นายกหูกระชังขึ้นหน่อย หูกระชังขึ้น โอเคยกหูขึ้น มานี่เลยนะครับ ตัวโตๆด้วย ยอดเยี่ยมเลย ตกจากหลายๆคนนะครับช่วยๆกันตกขึ้นมา
เดี๋ยวเราต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
โอเค
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะคะ